สวัสดีค่ะยายแจ้งเที่ยวทั่วไปกับยายแจ้งมื้อนี้พามานั่น อันนั้นอัน พามาย่างเล่นเนาะค่ะพี่น้องมาเบิ่งต้นไม้ต้นหญ้าดอกไม้ค่ะดอกอ่าอ่าฟันสิงโต นี่ค่ะดอกสีเหลืองๆเก็บไปเฮ็ดน้ำผึ้งเนาะค่ะพี่น้องน้ำผึ้งเทียมเพิ่นเอาดอกนี่ละเฮ็ดนี่ค่ะเขาเขาเขาแห้งเป็นดอกแห้งแล้วค่ะนี่ เขาจะเป็นสีขาวเห็นมันงามก็เลยสิพี่น้องเบิ่งนำเบิ่งเด้อยายแจ้งสิเป่า จะเห็นบ่บุกล้องก็ได้นี่ค่ะพี่น้องเห็นมันงามก็เลยถ่ายให้เบิ่งนำเนาะนี่ค่ะหมู่บ้านที่ยายแจ้งอยู่ทางหน้าเป็นหมู่บ้านมาย่างเล่นค่ะพี่น้องนี่ต้นเขา นี่ต้นเขาแล้วก็มาหม่องที่แอร์พอร์ตน้อยค่ะ มาจังว่าเห็นเครื่องบินขึ้น เครื่องบินเล็กเนาะเขามาขี่เล่นกันบ่ได้ขี่ไปไสค่ะพี่น้องอยู่นี่เป็นสนามเป็นสนามบินน้อยสำหรับไอ้ พวกคนรวยเขาเจ้ามาใช้ชีวิตมามื้อนี้มันมีแดดก็มาขี่เครื่อง เล่นกันค่ะพี่น้อง ยายแจ้งเห็นสถานที่มันงามหรือว่าเห็นต้นไม้ต้นไหลมันงามหนทางทางย่างค่ะย่างเล่นในป่าเขาเนาะ แล้วอยากให้เบิ่งนำทางหน้านั่นเป็นบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู ค่ะพี่น้อง เป็นหม่องผลิตรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ใหญ่เลยของติงโกฟิงเนี่ยค่ะพี่น้องพู้นน่ะป้ายมันไกลแดดมันกำลังส่อง อาจจะเหลียวบ่เห็นเนาะค่ะ แต่ว่าขี้ฟ้ามื้อนี้งามงามท้องฟ้าสวยค่ะพี่น้องให้เบิ่งนำ ถ้าขึ้นไปเทิงเขาพุ่นไปเห็นดอกไม้เนาะค่ะพี่น้องบ่อนดอกไม้ดอกผักนั่นแหมค่ะพี่น้องบ้านนี้เขาเอิ้นดอกลับเนาะบ้านเฮาเอิ้นดอกผักกาดจ้อนคือคือดอกผัก คือใบคะน้านี่แหละค่ะใบใบมันก็ได้ก็สิเห็นวิดีโอหลายๆอย่างของหมู่เนาะค่ะพี่น้องอยากให้เบิ่งนำยายแจ้งก็เลยถ่ายให้เบิ่งนำ เป็นเป็นทางใหญ่ค่ะพี่น้องเป็นทางเอาโตบานทางหน้าเนี่ย เป็นทาง บ้านเฮาเอิ้นทางหยังล่ะหึเดี๋ยว ทางด่วนเนาะค่ะพี่น้องมันต่อยายแจ้งก็ได้ ค่ะ อยากให้เบิ่งนำ เที่ยวทั่วไปกับยายแจ้งเที่ยวนำทงนำทายล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าช่วงนี้มีโควิด ก็เลยอยากให้ ก็เลยหนีไกลเมืองจักหน่อย มาย่างเล่นกะถ่ายพี่น้องเบิ่งนำมื้อนี้มีแดดเนาะค่ะเบิ่งเครื่องบินน้อยเดี๋ยวคันนั้นขึ้นเดี๋ยวคันนี้ก็ขึ้นหลายค่ะพี่น้อง นี่อยากให้เบิ่งนำเนาะ